CaptainCards สวัสดีครับพี่เองครับผมวันนี้มาอยู่กับยิม battle ครับผมประจำวันที่ 9 เดือนพฤศจิกายน วันนี้รอบชิงชนะเลิศก็จะเป็นผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนฝั่งซ้ายเป็นพี่นุกครับผมเห็น ลักษณะท่าทางก็น่าใช่ครับผมฝั่งขวาคือน้องเกสครับผมเป็น ผู้แข่งขันรุ่นเยาว์ของเราเลย ได้ข่าวมาครับว่าเนี่ย ในรอบ สวิตลาวครับผมเจอครบเลยนะคนที่ร้านเจอทั้งพี่ปิ้นเจอทั้งพี่เอิร์ธ แล้วก็รอบชิงมาเจอพี่นุกครับผมก็คือตบเรียบ จนมาถึงรอบชิงนี่อย่ามาดูกันนะว่า กัปตันการ์ดเนี่ย จะต่อสู้กับน้องเขาได้หรือเปล่าหรือว่าจะโดนตบเกลี้ยง2คนเลยเอานี่เมื่อกี้ เตรียม set up กันเรียบร้อยครับผมก็เตรียมจะเริ่มกันครับน่าจะเป็น deck เดียวกันทั้งคู่เลยนะเป็น mirror match ด้วยโอ้ย อย่างนี้เขาเรียกว่า ศึกแห่งศักดิ์ศรีเลย deck เดียวกัน mirror match แล้วก็ฝั่งกัปตันโดนตบยับกันมาทุกคนพี่นุกก็เป็นป้อมปราการสุดท้ายเป็น mirror deck ด้วยก็จะวัดกันไปเลยครับผม ว่าใครจะเหนือกว่าใน deck เดียวกันตรงนี้ครับผมพี่นุกเป็นฝ่ายเริ่มก่อนครับเข้า turn จั่วแล้วก็ใช้ Nest Ball ครับผมเลือกโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งตัวลงมาที่ bench เมื่อกี้ผมเหมือนเห็นฮิกิริงโกะอิคิริงโกะอยู่บนมือแวบๆอยู่แล้วอาจจะอ้าวไม่ใช่เหรอโอเคครับผมนั้นเป็นตัวอะไรอะหน้ากากอะโอกระปอง ไม่รู้ครับตอนนี้พี่นุกเขากำลังดู deck อยู่ครับ การเช็ค deck นี่ครับพูดอีกครั้งครับสำคัญมากครับมันจะส่งผลต่อการเล่นในระยะหลังแน่ถ้าเราไม่ได้ดูเราไม่ได้จำการ์ดสำคัญสำคัญไว้ ให้ชัวร์นะครับมันจะทำให้เกิด misplay กันได้ครับผมอย่างโปเกมอนคลิป2คลิปล่าสุดคือพี่เอโชว์ไปแล้วครับผมถามว่าไม่ได้เช็ค deck แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะ ก็เสียการ์ดฟรีบ้างหรือไม่ก็เล่น play ที่มันไม่มีทางเป็นจริงได้ครับผมเรียกว่าเป็นอิคิริงโกะลงฟ้าขนองข้างครับผมอ๋อมันคือฟ้าขนองข้างนั่นเอง แล้วจากนั้นยังไงครับผม น่าจะไปต่อกันได้ยาวๆมือมีถุงเหล็กด้วยกำลังคิดอยู่ครับว่าจะ keep ไว้ดีไหมว่าจะลงไปที่ bench ไว้ก่อนหรือว่าจะทิ้งไปเลยดีนะครับผม ตอนนี้ก็ลงฟ้าขนองข้างไปอีกตัวหนึ่งเลยแล้วก็อิคิริงโกะใช้อิคิริเทคครับผมทิ้งหมดจั่ว6โอ้โหมี Prime Catcher สมุดบันทึกเพื่อนแล้วก็คันเบ็ดครับผมก็เจ็บปวดกันอยู่นะช็อตนี้จะไม่มี Prime Catcher ละจั่วมา6ใบครับผมมาเราเล่นกันต่อได้ไหมมือนี้น่าจะต้องนิ่งหรือเปล่าติดพายติดเอาเลยครับผมติดเครื่องรางแห่งความกล้าครับผมทำให้ฟ้าขนองข้างนั้นต้องขอดพลังงานมากขึ้นทำให้ยาก ต่อการน็อกใน turn แรกครับผมไม่งั้นนะถ้าไม่มีเจ้านี่นะโอ้โหน้องเกสนี่อาจจะโจมตี turn แรกได้แล้วก็ทำการน็อกไปก่อนได้เลย โอ้โห ช็อตนี้นี่มันอะไรกันครับเนี่ยใช้เสาโปเกสต็อปครับโม่3โม่เจ้าโอ้โหคิจิคิสึก็ไปแล้วครับผม แต่ว่าอยู่ในหลุมก็ดีครับเพราะว่าปกติจะมีเปหามยามค่ำ เปหามยามราตรีนะครับผมสามารถเก็บเอาเจ้าคิจิคิสึขึ้นมา ได้ตลอดเวลาเพราะเรามี เสาโปเกสต็อป โม่3เจอเปหยิบขึ้นมาได้เลย เข้า turn น้องเกสครับผมลงโอกระบองหน้ากากสีทิวแล้วก็เรเดียนเกลกะแล้วก็ใช้เนสวันครับผมอาจจะเป็นเจ้าอิคิวิงโกะหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้คืออยากเร่งนะ ฝั่งพี่นุกไม่มีโอกระปองเลยก็อาจจะยากหน่อยครับผม อันนี้ก็ออกมาเป็นอะไรกันครับเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการเช็ค deck ครับผมอาจจะออกเป็นฟ้าขนองข้างอีกใบหรือไม่ก็เจ้าหน้ากากอีกสักตัวหนึ่งเรียกเป็นอิคิวิงโกะครับผมโอ้ตัวนี้แน่นอนอยู่แล้ว เล่นกันต่อกันยาวๆตอนนี้คือฝั่งของน้องเกสดูมีภาษีมากกว่าของพี่นุกครับผมเพราะมีเจ้าหน้ากากแล้วนะและเป็นคนเล่น turn ที่2ด้วยซึ่งสามารถโจมตีได้ เอาละครับผมไปเลยครับอิคิรีเทคทิ้งหมดโจ6ได้โอลิมมาแล้วด้วย เนสบอล ครบครันครับผมมีหน้ากากแล้วด้วยแต่ว่าไม่มีพลังงานบนมือนะ ลง โอกระปองครับผมหน้ากากสีทิวลงมาที่เบนซ์แยกเมจี้เรียบร้อยแล้วเพื่อความเล่นง่าย จากนั้นเราจะทำอะไรต่อครับผม เนสบอลหรือเปล่าหรือว่าพลังงานบนมือตรงนั้นเอามาทิ้งจวดจากเกโคกะก่อน ได้หลายท่าจริงอ๋อมีรองเท้าด้วย ใช้เนสบอลก่อนครับผมเอาของที่อยากได้ออกมาก่อนอาจจะเป็นเจ้าฟ้าขนองข้างตัวที่2แล้วครับผม board full มากตัวที่ควรจะมีเช็คครบ2โอกระปอง2ฟ้าขนองข้างแล้วก็1เรเดเกโคกะครับผม แล้วก็มือของน้องเกสยังไปต่อได้อยู่ครับมีทั้งรองเท้ามีทั้งฟิลโปเกสต็อป แล้วก็ยังไม่ได้ใช้การ์ดที่ซ่อนอยู่เลยด้วยช็อตนี้ก็คือน่าจะยังไปได้อีกไกลครับผมรองเท้าเดินป่าครับดู top deck 1ใบเลือกว่าจะเอาหรือไม่เอาครับถ้าไม่เอาก็ทิ้งลงกองทิ้งไปแล้วก็โอ้ยเลือกที่จะเอาครับผม เพราะว่ามือมีพลังงาน2ใบเนาะใบหนึ่งเอาไว้ทิ้งจั่วเกลไก่อีกใบหนึ่งไว้ติดจากมือครับผม เรเดียนเกโกกะครับผม ทิ้งการ์ดพลังงานไปจั่วซัด2ใบครับผมพามแคชเชอร์โอ้โหเครื่องรางแห่งความกล้าครับผมครบครันจริงๆโอลิมมาแล้วครับผม เลือก นะครับผมแท็กโบราณ2ตัวครับแปะพลังงานแล้วก็จั่ว3ใบไม่มีพลังงานเลยครับโอ้โหช็อตนี้ไปแล้วครับผมเสาโปเกสตอโม3ช็อตนี้ถ้าเป็นภาชนะแห่งพื้นปัตตภีขึ้นมาโอ้โหได้ Counter Catcher ครับผมโปเกมอน Catcher ยังไม่ได้ครับไม่ได้ภาชนะครับผมไม่มีพลังงานครับอาจจะต้องจบไปทั้งอย่างนี้เลยหรือเปล่า เอ้ยมันลำบากใจครับแต่ว่าคงต้องไปจบเลยครับผมผ่านไป ตอนนี้ยังผ่านได้อยู่ครับเพราะว่าพี่นุกยังไม่มีเจ้าหน้ากาก โอกระปองเลยสักใบหนึ่งครับผมพลังงานก็ยังไม่มี ช็อตนี้ยากมากครับผมพลังงานในกองทิ้งมีไหมนี่ยังไม่มั่นใจครับมาแล้วครับพลังงานโอกระปองแล้วก็โอ้โหใบที่ฉันก็อยากได้ซะด้วยลงอยู่กองทิ้งไม่หมดสักหมดเลยนะ ช็อตนี้ก็ยังไปกันต่อได้ครับผม อาจจะได้พื้นพันธมีทิ้งพลังงานไปครับผม จากนั้นเสิร์ฟพลังงานพื้นฐาน2ใบขึ้นมือ อาจจะเป็นพลังงานไฟฟ้าและพลังงานหมัดหรือเปล่า ถอดเวลา2ใบเพื่อที่จะทำให้เจ้า ฟ้าขนองข้างโจมตีได้ครับ เลือกมาเป็น2ใบนี้ครับ มี Hyper Ball อะไรอย่างนี้จะทิ้งไปได้เลยด้วยนะ แล้วก็โอลิมกลับขึ้นมาได้ครับแต่ว่ามือตอนนี้พี่นุ๊ก ไม่มีโอลิมนะแต่ว่ามีโปเกเกียร์ครบเลยครับ ก็หยิบจนเราจะเจอเอาพูดตรงๆนะ โอ้ยแล้วมีนี่นะครับผมลอสเปอร์ สามารถลอสเครื่องรางความกล้าของน้องเกสได้ครับผม ช็อตนี้คือมีของแก้ทุกอย่าง ที่ไม่มีก็คือโอกระปองครับ เลือกพลังงานเลือก2ตัวครับผมเอาพลังงานหญ้า1ใบ เป็นพลังงานหญ้าซะด้วยครับผมไม่มีผลอะไรเลยตอนนี้ อาจจะตีไม่ได้แล้วครับผมอาจจะต้อง set board ต่อไปจั่วการ์ด3ใบครับผม มีเครื่องรางมีโอลิม โอ้เดี๋ยวนี้ก็กลับมาแล้วครับผม ตอนนี้ก็จะ สามารถทิ้งการ์ดพลังงานจากมือเพื่อจั่วได้นะครับผมน้องเกตเอาหลุมไปเช็คครับผมมีอะไรบ้างตอนนี้คือความน่ากลัวนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับผมจั่วการ์ด2ใบครับผม ตอนนี้มีฟ้าคะนองข้างอยู่2-3ใบโอ้โหโอกระป๋องไม่มาเลยครับผม ช็อตนี้คือ boost ไม่ขึ้นนะแบบเนี้ย เทียบกับบอร์ดของน้องเกตแล้วที่ทุกอย่างถูกเตรียมพร้อมไปหมดแล้วครับตอนนี้ก็คือรอแค่พลังงานเท่านั้นพี่นุกนี่ยังขาดโอกระป๋องอยู่ครับ โอเคยัง เสียบพลังงานจากบนมือได้ แต่ตัวข้างหน้านี่เสี่ยงแล้วเรียกได้ว่าเสี่ยง ล้อสวิปเปอร์ครับผม ล้อโปเกเกียร์เอ้ยไม่ใช่ล้อโปเกเกียร์ถูกแล้วครับผมแล้วก็ล้อ เสาโปเกสต็อปไปเพื่อไม่ให้น้องเกตกดใช้งานนะครับแต่ว่าน้องเกตไม่อยู่แล้วน้องเกตบอกเอ้ยหวานฉ่ำไม่ถูกลอดเครื่องรางไปด้วยก็โอเคครับ ติดพลังงานไฟฟ้าอีกหนึ่งใบให้กับเจ้าฟ้าคะนองข้างด้านหลังครับ จากนั้น เช็คหลุมกันสักนิดแล้วก็น่าจะต้องพูดว่าผ่านครับผมเข้า turn น้องเกตจั่วมาพลังงานครับผมมาแล้วครับผมพลังงานพืชระบำเขียวกระจีครับผมไปให้กับตัวเองแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบได้ภาชนะแห่งพื้นปัตตภีมาครับผมโหโฟต่อไปต่อกันได้ยาวๆครับช็อตนี้ก็คือตอนนี้ได้พลังงานพืชพลังงานมาหมัด มาติดให้กับเจ้าโอกระปองแล้วก็ตัวฟ้าคะนองข้างด้านหน้าครับผมตอนนี้อาจจะต้องเลือกใบทิ้งอยู่ครับเลือกทิ้งเป็นรถแข่งสับเปลี่ยนครับผมนำพลังงานพื้นฐาน2ใบก็เป็นพืชหนึ่งแล้วก็หมัดหนึ่งแน่นอนครับผมเพราะว่าพืชเอามาติดให้กับโอกระปองอีกตัวแล้วก็หมัดเอาไว้ติดจากมือด้านบนนะครับ เอาลิมก็ยังไม่ได้ใช้ช็อตนี้น่าจะ boost ไปถึงนะ boost ไปถึงเจ้าฟ้าคะนองข้างของมินุกแน่นอน แต่ว่าตัวนี้ไม่มีพลังงาน ทางฝั่งน้องเกดมี option อยู่ครับผมอาจจะแบบไปตีตัวหลังก่อนเพื่อความชัวร์หรือเปล่า โปเกเกียครับผมได้โอลิมมาแล้วครับผมใบแรกเลย โอ้โหต้องหยิบมาเป็นโอลิม โอ้โห มาสองหน้าทีเดียวเชียวนะครับผมหยิบ จิตมุ่งมั่นของศาสตราจารย์โอลิมขึ้นมานะครับ ช็อตนี้จะไปตีตัวหลังหรือเปล่าหรือว่าจะตีตัวหน้าก่อนเพราะว่า เดี๋ยวนี้ก็กลับ ทิ้งพลังงานจั่ว2ใบ แล้วทิ้งไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งติดอย่าเพิ่งติด <laughs> ข้ามขั้นข้ามขั้น แล้วก็ติดจากมือ โอลิมก็ยังไม่ใช้ครับช็อตนี้คือ boost พลังถึงตัวนี้แน่นอนครับแต่ว่า น้องเกสจะตีหรือเปล่าติดเสาโปเกสต็อปครับผมแล้วก็ใช้ โอลิมครับผม เลือกพื้นเลือดโบราณมี2ตัวตอนนี้ ติดหลังหนึ่งครับผมติดข้างหลังดีกว่าครับ เอาจริงก็ไม่ต่างกันนะเพราะยังติดมือได้อยู่ แล้วก็ติดมือได้ด้านหน้าก็ยังได้ครับ เอาครับเลือกแล้วครับ น่าจะโจมตีใส่เจ้าฟ้าขนองข้างที่มีพลังงานไฟฟ้าแน่นอนอยู่แล้วครับเนี่ยเพราะว่าเป็นตัวเดียวที่มีพลังงานติดอยู่นะครับ ไอตัวที่ติดพืชอยู่นี่ไม่นับนะเพราะว่าเจ้าฟ้าขนองข้างไม่ได้ใช้เจ้าฟ้าขนองข้างไม่ได้ใช้พืชครับผม โอ้เขาโปเกสต็อปหูโมดระบายผมเจ็บใจทั้งนั้น แต่ไม่เป็นไรครับผมช็อตนี้ยังได้เปรียบอยู่เพราะเราหยิบไพ่ก่อนนะ เพราะว่าด้วยความที่เป็น mirror match ครับผมคนที่หยิบไพ่ก่อนน่าจะได้เปรียบกว่าเป็นที่แน่แท้ ไปแล้วครับผมช็อตนี้คงไม่ทำอะไรแล้ว โจมตีไปเลยโอลิมก็ยังมีไปแล้วครับผม อาจจะเมื่อกี้อาจจะเผลอ พูดชื่อท่าผิดหรือเปล่า ไปแล้วครับผมฟ้าคำรามขีด ถอดไปเลยครับผม ให้ได้2 4 7 1 7 2 14 3 7 4 28ครับผม แล้วก็ถอดตัวหน้าไปหมดนะเพราะว่า ก็ยังมีโอกาสที่จะโดนโจมตีหมดสภาพได้อยู่ครับ แต่ตอนนี้ยากครับเพราะว่าพี่นุไม่มีโอกระปองเลยสักใบครับผม พลังงานครบครับโอลิมได้ แต่ว่ามือเป็นพลังงานพืชด้วยนะ ช็อตนี้น่าจะต้องโอลิมก่อนหรือเปล่าครับ เพราะไงก็ต้องกดอยู่แล้ว เป็นภาชนะแห่งพื้นพัทพีครับผมทิ้งโปเกมอนแคชเชอร์ขอลดเอาก่อนครับผมเอาพลังงานออกจาก deck มาก่อนเพื่อจะได้จั่วเจอได้ง่ายๆนะ ตอนนี้คงเป็นพลังงานหมัดกับพลังงานไฟฟ้าหรือเปล่าหรือเป็นพลังงานหญ้าอีกไป โอเคครับเป็นพลังงานหมัดกับไฟฟ้าครับผมขึ้นมาเตรียมตัวไว้ก่อนเลย จากนั้นก็โห deck บางมากครับโอกระปองต้องมีแล้วแหละ ช็อตนี้ เอาละ ตรงนี้ก็น่าจะต้องเป็น ศาสตราจารย์โอลิม กันไปก่อนเลย โปเกมอนแคชเชอร์ครับผม ขอไอ้นี่ก่อนนะ ทอยเล่นๆก่อน แล้วจากนั้นก็จะจั่วหา แต่ว่าโปเกเกียร์ก่อนก็ดีครับเพราะว่าอาจจะได้ลดเอาแต่ไม่เป็นไรครับผม โอลิมไปแล้วจุ๊บแปะปุ๊บแปะให้จั่ว3ใบโอกระปอกมาสักที ไอ้จุ๊บหนึ่งมาแล้วครับ1 2โอ้โหมาทีมาครบเลยครับผมมาบนมือหนึ่งแล้วก็เนสบอลครับผม เอาโอกระปอกอีกตัวออกมาครับผม หมดไหมไม่หมดนะเอ้า เลือกออกมาเป็นฟ้าขนองข้างครับแต่ว่าโอกระป๋องหมดเหรอ โม่ติดไปใบหนึ่งอยู่บนมือใบหนึ่งติดไพ่2ใบเหรอครับ โอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้นี่ บอกเลยว่าตึงนะครับเนี่ย งานจะหยาบเอานะครับเลือกไม่เอาอะไรออกมาเลยหรือเปล่าครับเนี่ย โอกระป๋องติดไพ่2ใบครับ คงเลือกไม่เอาอะไรออกมาครับ คิจิคิสึก็อยู่ในกองทิ้งด้วย จะเรียกได้ว่าเสาโปเกสต็อปนี่สร้างปัญหาให้กับพี่นุก ก็ไม่ผิดไปซะทีเดียวครับผมเลือกไม่เอาอะไรออกมาครับผมมีโอกระป๋องแค่ใบเดียว โอ้ยนี่การเล่นก็เหนื่อยครับต้องหยิบไพ่นี้ให้ได้แล้วก็หยิบของที่เป็นของสำคัญอะออกมาให้ได้ครับ เสาโปเกสต็อปครับโม3พลังงานเนสบอลแล้วก็รถเข็นสับเปลี่ยนครับผมโอ้โห ไม่ใช่ของที่ต้องการเลยครับตอนนี้อาจจะอยากได้คันเบ็ดชั้นยอดครับแต่ว่าใบหนึ่งถูกทิ้งไปตั้งแต่ต้นเกมละ ระบำเขียวกระจีครับผม จั่วหนึ่งครับ กู้คืนพลังงานครับผมช็อตนี้ไม่อยากได้เลยครับเพราะว่ามีเจ้าโอกระปองเลย ไปแล้วครับผมต้องถอด4ใบก็คือต้องถอดเกือบทั้งหมด ติดเครื่องรางให้กับตัวข้างหลังครับ ก็คงต้องถอดแล้วก็เหลือเจ้าหมัดของฝั่ง เจ้าฟ้าคะนองข้างที่อยู่ด้านหลังไปตัวใบหนึ่งครับ มาดูกันนะครับว่าตอนนี้พี่นุกจะตัดสินใจยังไง ก็คงต้องโจมตีน็อกตรงนี้ไปแหละครับ ไม่มีทางอื่นเลย เมื่อกี้ถ้าในนี้ก็กากกันครับ จั่ว2การที่ซ่อนอยู่ครับทิ้งพลังงานจั่ว2คันเบ็ดไหมไม่มีครับคู่คืนพลังงานอีกแล้วบอกแล้วว่าไม่อยากได้นะตอนนี้ไม่มีโอกระปอง แต่ว่าไปแล้วครับ ต้องน็อกตัวนี้จริงๆ น็อกจริงหรือเปล่าหรือว่าจะทำอะไรครับเพราะว่าถ้าถอดหมดเลยอ่ะน็อกตัวข้างหลังได้นะ แต่ว่าหมดเลยนะแล้วมีโอกระปองใบเดียวเนี่ยบูตตาหน้าพลังน่าจะยากหน่อยครับ ถอดสีใบครับน็อกไปครับผมตอนนี้ ตามฟอฟหยิบได้อะไรมาได้โอกระปองบ้างไหม ไม่น่าได้ครับช็อตนี้หน้าตาดูไม่คุ้นเหมือนมีสมุดบันทึกเพื่อนอยู่อันหนึ่ง เข้า turn น้องเกสครับผม เอาละครับผมถ้าโฟยังเป็นแบบนี้ต่อไปถ้าพี่นุกยังทำอะไรไม่ได้ ชัยชนะก็จะตกเป็นของฝั่งน้องเกสแบบแน่นอนครับเพราะว่าน้องเกสได้หยิบไพ่ก่อนนะ ช็อตนี้น้องเกสแค่ระบำเขียวกระจี2ทีปั๊บปั๊บ แล้วก็ติดพลังงานหนึ่งก็สามารถน็อกได้ละ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ครับที่จะมีพลังงานแค่นั้นเพราะว่ามีโอริม อยู่บนมืออีกใบหนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิด โอเคครับผมใช้สมุดบันทึกเพื่อนเก็บโอริมไป2ใบครับ เก็บ support 2ใบกับข้อกองครับ เอาละช็อตนี้ก็เตรียมไว้สำหรับตาหน้า แล้วก็มีกู้คืนพลังงานอะไรครบเลย แต่ไม่มีพลังงานหมัดแต่มีกู้คืนก็หยิบได้ มีโอลิมก็หยิบได้ทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับตอนนี้ <laughs> แต่พูดกันตรงๆ ระวังเขียวจีครับผม จั๊วโอ้โหเครื่องรางด้วยครับโอ้โหยากเข้าไปอีกครับผมสำหรับพี่นุกที่บูทพลังงานได้ไม่เยอะมากยังต้องโดนเครื่องรางรัวๆแบบนี้บอกเลยว่าตึงครับติดพลังงานไฟฟ้าให้กับ เจ้าฟ้าขนองข้างด้านหลังแล้วจากนั้นก็รองเท้าเดินป่าครับขอดู top deck หน่อยเอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาครับผมก็เป็นเครื่องเป็นภาชนะพื้นพีนะแล้วก็ไปแล้วครับโอลิม เลือก2ตัวครับเอาเป็นพลังงานหมัดทั้งคู่เลยแปะแปะเอาไปแล้วก็จั่ว3ใบครับผม จั่ว1จั่ว2แล้วก็จั่ว3โปเกเกียโอ้โหสบายครับผม ได้พลังงานเขียวมาด้วย ไปกันต่อ ชบ ช็อตนี้คืออุ๊ยใบนั้นน่าเล่นนะใบนั้นน่าเล่นนะ ใบที่เพิ่งจั่วมาได้นี่น่าเล่นนะ เพราะว่าถ้ากดแล้วหัวได้แล้วก็ ขอสักหน่อยแล้วกัน ขอสักหน่อยแล้วกันเพราะถ้าได้หัวขึ้นมา น็อกโอลิมด้านหลังน็อก อุ๊บหัวเอ้ยไม่ใช่นี่ครับโอ้โหนึกว่าเป็นเลข2เป็นก้อยครับผมนี่เจ้าน็อกเจ้าอ๋อมีอีกใบขอแก้ตัวหน่อยแล้วกันครับผม ฟ้าไว้ทอยกึกกึกยังคงขี้อยู่ มันติดกันไม่ได้เลยจริง <laughs> ขอใบ3ขอสักทีเถอะวะฮึบ เฮ้ยก็ยังขี้อยู่อะไร <laughs> ปืนด้าน3เม็ดเลยครับผม ตอนนี้คือมีปืนโผล่มา4กระบอกนะแล้วก็แป๊กทั้งคู่เลยครับแป๊กหมดเลย จากที่จะเก็บเจ้าโอกระปองด้านหลังได้นี่ก็ไม่เป็นไรครับก็ต้องตีข้างหน้าไปข้างหน้าทิ้งให้หมดครับเพราะว่าอาจจะส่งผล ผมมีเครื่องรางให้นะต้องถอด5ใบหรือเปล่า350 damage ครับผม5ใบ confirm ว่าเป็น5ใบนี้หรือเปล่า โอเค5ใบครับผม confirm แล้วก็ น็อกหยิบไพ่2ใบครับ ตอนนี้เป็น2-4ครับ นี่นุกน็อกคืนก็จะเป็น2แล้วก็น้องเกตน็อกคืนก็จะหมดครับ ช็อตนี้ยากครับ เป็นฟ้าข้างข้างมาอีกตัวหนึ่งครับผม บอกเลยว่าไม่มีอะไรครับผมไพ่ก็หยิบไม่ได้เจ้าโอกระปองครับช็อตนี้ถ้ามีโอกระปองนี่น่าจะง่ายครับตอนนี้คือ ถ้าติดจากโอลิมอีก2ครับจะเป็น3มือ4แล้วก็โอกระปองข้างหลังเป็น5ครับน็อกได้ครับแต่ว่าตาหน้านี่ยากเลยครับ แต่ว่าอาจจะไม่มีตาหน้าแล้วก็ได้นะช็อตนี้ โอลิมครับเลือก2ตรงนั้น ไฟฟ้าที่ด้านหน้าหมัดที่ด้านหลังครับแล้วก็จั่ว3ใบ ไปหามคันเบ็ดอะไรก็ได้มาหน่อยเฮ้ย ไม่มีเลยจริงครับหรือว่า deck มันไม่มีแต่แรกแล้วผมก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเคครับผมระบำเคียวจี ติดพลังงานตัวเองจั่ว1ใบครับตอนนี้ก็น็อกได้เรียบร้อยละติดจากมืออีก1ใบ ตอนนี้ก็ติดจากมือเป็นใบอะไรก็ได้ครับ ขอบ้าง ตีตัวหลังหน่อยแล้วกันนะโอเคครับช้อนนี้ได้ครับผม ปืนกระบอกที่5ติด โอ้โหโอกาส 50-50 ครับ หัวหรือก้อยเท่านั้น ปาไป5รอบเพิ่งจะติดครับ นี่ถ้าเขาคุยกันว่าเอาเป็นขี้เป็นถือว่าติดนะนี่ก็ติดกันรัวครับ แต่เชื่อสิถ้าหากคุยกันอย่างนั้นปุ๊บออกหัวรัวครับออกคู่รัว ต้องติดการ์ดจากบนมือ1ใบครับติดพลังงานจากบนมือ1ใบเพื่อที่จะน็อกตัวนี้นะ ก็ติดใครก็ได้ครับช็อตนี้ติดไปแล้วพอต้องถอดหมดอยู่ดีครับ แล้วก็โจมตีเลยครับผมฟ้าคำรามสุดขีด70ตามพลังงานที่ถอดไปถอด5ใบ350 damage ครับ หยิบ2ไพ่ช็อตนี้ก็คือต้อง พี่นุกต้องเขาเรียกว่าต้องภาวนานะครับให้น้องเกสตีไม่ออกหรือไม่ก็ตี ไม่ถึงครับผม <coughs> เข้า turn น้องเกตมาจริงๆไม่จำเป็นต้อง ramp ถึงอะไรถ้ามือมีคำสั่งของบอสอยู่แต่ว่าถ้าจะติดกันให้ชัวร์ๆยังไงก็ต้องโอลิมครับโปเกเกียครับผม เปิด7หยิบ support ครับด้วย deck ที่เหลืออยู่แค่นั้นยังไงก็ต้องติดบ้างครับ ฮึบนี่ครับมาแล้วครับผม เปิดอีกใบครับผม โห deck น่าจะเหลือ deck น่าจะเหลือ8ใบครับผมยังไงก็ติดครับ เพราะว่าเก็บกลับไป2เนาะเหลือ8เปิด7หยิบ1ยังไงก็ต้องได้ครับใบหนึ่งครับเล่นล่อซับเป็นใบถ้าเกือบสุดท้ายก็หวัดเสียวอยู่นะ ตอนนี้อาจจะต้องหาฟ้าคำรามมาอีกตัวนึงครับเพื่อที่จะใช้โอลิมติดได้2ใบ ปั๊บโอเคครับแต่มีทดจากเจ้าหน้ากากไว้1อยู่แล้วไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าแบบนี้ง่ายกว่าครับ คุ้มกว่าพูดตรงนี้ดีกว่า ติด2ใบครับผมจากนั้นจั่ว3เด็กจะหมดเอานะครับเนี่ยแต่ว่าไม่สนแล้วครับ turn นี้มาถึงขนาดนี้แล้วน่าจะไปถึงได้ครับผม ติดจากมืออีกหนึ่ง เก็บกู้พลังงานครับผมกู้คืนพลังงาน แบบนี้มากันง่ายๆเลยครับเก็บถูกเก็บผิดสีถูกยังไงเกือบผิดแล้วถ้าเก็บหมัดขึ้นมาเขินเลยนะติดพลังงานไฟฟ้าให้กับเจ้าฟ้าคะนองข้างด้านหน้าครับผมแล้วก็ ระบำเขียวจีครับผมจั่ว ได้พลังงานมาอีกใบครับยังไม่ติดมือ ยังไม่ติดมือนะใช่ไหม ก็เอาติดแล้วติดแล้วติดแล้วครับติดไฟฟ้าไปด้านหน้าแล้ว แล้วก็ไปแล้ว1 2 3 4 5 6 6ใบครับโอเวอร์มา ถอด5ใบหมดสภาพกันไปครับผม350เมตรจบเกมครับผมโอกระปองติดไพ่ โม่ไป1โอ้โห สวยครับผมตอนนี้ เนี่ยโอ้ต้นเกมเนี่ยทิ้งพวกนี้ไปโอ้ยเศร้าจังเลยคันเบ็ดก็ไม่มีแล้วก็ยังมาโม่ผู้ป่วยมอนผมทิ้งไปอีกโอ้ยเป๋หามก็ไม่ขึ้น แย่จังเลยโอเคครับไม่เป็นไรครับผม รอบนี้ก็เป็นแชมเปี้ยนของเราก็จะตกเป็นของน้องสเกตครับผมเป็นโปเกมอนเป็นผู้เล่น อายุน้อยของทางเรานะครับผมเป็นน้องตัวเล็กของร้านครับโหดมากตบพนักงานร้านหมดครับโหตบพี่นุกเคยเป็นแชมป์ประเทศครั้งหนึ่งตบน้องเอิร์ธเคยเป็นแชมป์ประเทศอีกครั้งหนึ่งตบพี่ปิ้นที่ว่าตึงๆตบหมดครับวันนี้โอ้โห เนี่ยสำหรับใครที่อยากเข้ามาร่วมสนุกกับทางเรานะครับผมยิมมีทุก3วันครับผมมีวันเสาร์บ่าย 2วันจันทร์กับวันพฤหัสตอน6โมงครับผมมาเล่นด้วยกันได้นะ ใครที่คิดว่าแบบตัวเองอยากท้าทายอยาก challenge ตัวเองอยากวัดความแข็งแกร่งของตัวเองครับ ยินดีต้อนรับครับผมสำหรับวันนี้พี่เอสขอตัวลาไปก่อนครับผมวันนี้เจอกันครับสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วย ใครอยากเริ่มเล่นการ์ดมาหาพวกเราได้เลยที่ The Hub Zeer rangsit ชั้น 2 นะครับผมอย่าลืมดูวิดีโอเก่าๆของพวกเราก็ได้นะ อยากได้ decklist อะไรไปดูได้เลย